สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องวนิดาอสังหาราคาถูก จะพาทุกท่านนะคะมาชมทรัพย์สวยๆเป็นที่ดินเปล่าพร้อมบ้านนะคะ ที่พันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองสมุทรสาครค่ะ อยู่ใกล้ๆกับตลาดพันท้ายมาร์เก็ตเพียง 200 เมตรเท่านั้นนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามช่องนี้ให้ด้วยนะคะ หากมีทรัพย์สวยๆราคาดีๆถูกๆค่ะ ท่านจะได้ไม่พลาดในการรับชมก่อนใครค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมด 1,920 ตารางวานะคะ หรือคิดเป็น 4 ไร่ 3 งาน 20 ตารางวาค่ะ ขายเพียงตารางวาละ 22,000 บาทเท่านั้นนะคะ ค่าใช้จ่ายในการโอนภาษีทั้งหมดช่วยกันคนละครึ่งค่ะ ซึ่งถ้าเทียบกับหลายๆ แปลงที่อยู่ในย่านนี้นะคะ ถือว่าเป็นแปลงที่มีราคาถูกมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นแปลงที่สวยทำเลดีมากๆค่ะ เป็นทำเลย่านธุรกิจเลยนะคะ เพราะสามารถที่จะเข้าออกได้หลายๆทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางถนนพันท้ายนรสิงห์ค่ะ ถนนแสมดำก็ได้ค่ะ หรือจะทะลุมาจากบางขุนเทียน ถนนบางกะดีค่ะ ก็ยังสามารถที่จะทะลุมาถนนพันท้ายนรสิงห์ที่จะมาที่ดินแปลงนี้ก็ง่ายเลยค่ะ ค่ะถ้าเราเข้ามาจากถนนพระราม2นะคะ ไม่ว่าจะเข้าทางถนนพันท้ายนรสิงห์หรือถนนแสมดำนะคะ จะเข้ามาเพียงประมาณ 4 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ ทางทีมงานได้เข้ามาทางถนนแสมดำนะคะ เข้ามาประมาณ 4 กิโลนะคะ ซึ่งระหว่างทางค่ะก็จะเจอโรงงานค่ะ ตลาดชุมชนนะคะ แล้วก็และมีโครงการหมู่บ้านขึ้นตลอดเส้นทางเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราขับมาเจอตลาดพันท้ายมาร์เก็ตนะคะ ทางด้านขวามือค่ะ ห่างจากตลาดเพียงแค่ 200 เมตรค่ะ ก็จะเจอแปลงที่ดินที่เราขายแล้วนะคะ ค่ะสำหรับที่ดินนะคะก็จะเป็นแปลงนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นแปลงที่ติดถนนนะคะ ซึ่งหน้ากว้างของที่ดินนะคะจะอยู่ประมาณ 50 เมตรค่ะ แล้วก็ลึกลงไป 100 เมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะมีทั้งส่วนที่ถมแล้วและก็ยังไม่ถมนะคะ ที่จะเป็นบ่อนะคะ เป็นน้ำนะคะ ซึ่งตัวบ่อน้ำนะคะ จะมีความลึกประมาณ 1 เมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่ดินที่ถมแล้วนี้นะคะ ก็จะมีสร้างเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ มีสิ่งปลูกสร้างให้ก็คือ2หลังค่ะ บ้านเดี่ยวที่ทำไว้นะคะ ลงเข็มทำเขื่อนแล้วก็สร้าง เป็นที่พักอาศัยเป็นบ้านเดี่ยวค่อนข้างดีมากเลยค่ะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะอยู่บริเวณด้านหน้าของแปลงที่ดินนะคะ สำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะเป็นทำเลดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าติดถนนนะคะฝั่งตรงข้ามจะเป็นโครงการหมู่บ้านค่ะและด้านข้างของที่ดินค่ะก็จะมีตลาดมีเซเว่นนะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะเป็นแหล่งชุมชน หากลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจ จะซื้อที่ดินแปลงนี้เพื่อลงทุนนะคะก็เหมาะมากๆค่ะเพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ใกล้แหล่งชุมชนค่ะไม่ว่าจะเป็นสร้างเป็นอาคารพาณิชย์นะคะหรือแม้จะเป็นโกดังไว้สำหรับปล่อยเช่าหรือว่าทำขายนะคะก็เหมาะนะคะเพราะว่าจะอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญนะคะอย่างเช่น ศาลพันท้ายนรสิงห์นะคะ ทะเลบางขุนเทียนนะคะรวมถึงเส้นเศรษฐกิจที่จะเป็นถนน แสมดำค่ะถนนบางกะดีนะคะถนนบางขุนเทียนค่ะรวมถึงใกล้กับถนนพระราม2นะคะ เป็นทางผ่านนะคะไปภาคใต้ของประเทศไทยนะคะก็ง่ายเลยค่ะรวมถึงถนน ทางด่วนนะคะกาญจนาภิเษกค่ะ หากท่านไหนจะซื้อไว้สำหรับทำโกดังโรงงานนะคะรถบรรทุกก็สามารถเข้าออกได้ง่ายด้วยค่ะเพราะถนนกว้างค่ะ พาทุกท่านเข้ามาชมบ้านเดี่ยวนะคะที่สร้างอยู่บนพื้นที่1ไร่ที่ถมเรียบร้อยนี้แล้วนะคะบ้านเดี่ยวนะคะแปลงนี้นะคะจะมีขนาดพื้นที่ใช้สอยประมาณ125ตารางเมตรค่ะแบ่งเป็น1ห้องพระนะคะ3ห้องนอน3ห้องน้ำ1ห้องแต่งตัวค่ะ1ห้องครัวนะคะซึ่งตกแต่งไว้ค่อนข้างดีสวยงามมากค่ะมีแอร์มีผ้าม่านให้มีน้ำอุ่นให้ครบพร้อมเลยนะคะ ถ้า จะ ใช้บ้านหลังนี้เป็นที่อยู่อาศัยค่ะเขาทำออกแบบไว้ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ และในส่วนของพื้นที่บ้านนะคะด้านนอกนะคะก็ยังมีสิ่งปลูกสร้างนะคะอีกหนึ่งหลังค่ะจะแยกเป็น1ห้องนอน1ห้องน้ำนะคะพื้นที่ประมาณ100ตารางเมตรอยู่บริเวณด้านหลังของพื้นที่แปลงนี้ที่ถมแล้วนะคะบ้านหลังนี้นะคะสร้างออกแบบมาอย่างดีเลยค่ะถมแน่นลงเสาเข็มแน่นมากๆค่ะแล้วก็สร้างเขื่อนไว้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆเลยนะคะและในบริเวณของพื้นที่ใช้สอยนะคะของตัวบ้านค่ะซึ่งด้านหลังนะคะจะทำเป็นพวกห้องครัวห้องน้ำแล้วก็มีห้องแต่งตัวนะคะไว้ให้ค่อนข้างดีมากเลยค่ะสภาพบ้านนะคะเกือบจะ 100% เลยนะคะเพราะเจ้าของบ้านนะคะไม่ได้มาอยู่นะคะก็คืออยู่น้อยมากเลยค่ะ พาไปดูบริเวณด้านหลังนะคะ ก็จะมองเห็นเป็นบ่อน้ำแบบนี้เลยนะคะ ถ้ามองอีกมุมนึงนะคะ ก็ได้วิวที่สวยงามนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะมีอาคารที่แจ้งไว้นะคะ อีกหนึ่งหลังที่เป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำไว้ให้นะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะได้ถมแล้วก็สร้างเขื่อนนะคะ แล้วก็ทำเสาเข็มไว้ค่อนข้างดีมากเลยค่ะ ถ้ามองบริเวณแปลงว่างๆที่แจ้งไปนะคะว่ามีเป็นบ่อน้ำนะคะ ตรงบ่อน้ำนี้นะคะ ก็จะมีความลึกประมาณ 1 เมตรค่ะ ส่วนบริเวณรอบๆบ้านนะคะทำไว้ค่อนข้างดีเลยค่ะ สามารถที่จะเดินทะลุไปด้านหน้านะคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ ทางเจ้าของบ้านนะคะได้ออกแบบและตกแต่งนะคะ บ้านหลังนี้ไว้ค่อนข้างดีเลยค่ะ พร้อมในการใช้งานเลยนะคะ เท่ากับว่าถ้าจะทำเป็น 4 ห้องนอนก็ได้เลยค่ะ ค่ะบริเวณด้านหน้านะคะก็ยังสร้างเป็นอาคารจอดรถนะคะ ซึ่งมีหลังคาเตรียมไว้ให้พร้อมเลยค่ะ จอดรถได้ประมาณสัก 6 คันได้เลยค่ะ ค่ะหากท่านไหนนะคะสนใจนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ หรือที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามนัดดูกับทางทีมงานมาได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องราคานั้นนะคะ ตอนนี้เราตั้งขายอยู่ที่ตารางวาละ 22,000 บาทเท่านั้นนะคะ ค่าใช้จ่ายในการโอนภาษีทั้งหมดนะคะ ช่วยกันคนละครึ่งค่ะ แต่ถ้าท่านไหนสนใจจริงๆนะคะ ก็สามารถที่จะต่อรองราคากับทางเจ้าของได้ค่ะ ค่ะหากท่านไหนสนใจที่ดินเปล่านะคะ ย่านพันท้ายนรสิงห์ค่ะ ที่สามารถทะลุไปแสมดำบางกะดีได้บางขุนเทียนได้ถนนพระราม2วิ่งไปสมุทรสาครได้นะคะ ย่านเศรษฐกิจย่านนี้นะคะ ก็ติดต่อสอบถามกับทางทีมงานมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ